สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเป็นช่างแต่งหน้ากันครับ ในเกม Makeup Master ครับนี่ครับ เรื่องของเรื่องคือ วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับไลฟ์สดเนาะแล้วก็ ลองหาเกมอะไรเล่นๆไปเรื่อยเปื่อยนะครับจนมาโหลดเกมนี้เล่นดูแล้วก็เฮ้ย มันแต่งหน้าออกมาสวยแฮะ สวยมากด้วยนะครับ ก็เลยว่าอ่ะเราลองอัดคลิปลง YouTube ดูแล้วกันว่า เราจะเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยให้เป็นนางฟ้ายังไงนะครับมาเรามาดูกันครับ ว่าแล้วเราก็มาเลือกตัวละครก่อนนะครับ ก็เกมนี้มีตัวละครให้เลือกอยู่ก็พอสมควรครับหลากหลายทีเดียวนะครับเนี่ยมีผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายนะครับนะ ก็เท่านี้นะครับเนาะ ซึ่งตัวละครที่ผมเลือกวันนี้ก็จะเป็นคนผมยาวนะครับเพราะว่ารู้สึกจะดูดีสุดในนี้นะ เลือกเลยครับ เป็นผู้หญิงคนนี้ชื่อมิเชลหรือเปล่า น่าจะชื่อมิเชลผู้หญิงคนนี้ชื่อมิเชลนะครับมาอ่านกันดูครับ ยินดีต้อนรับสู่ Makeup Master Studio แขกของฉัน ฉันสามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้าง สวัสดี เพื่อนของฉันมีลุคที่น่าทึ่งที่นี่ ฉันชอบมากเลย คุณช่วยทำให้ฉันบ้างได้ไหม แน่นอน คุณต้องการสไตล์ไหนนะครับ ว่าแล้วมิเชลก็ส่งรูปมาให้ดูครับ นี่เป็นห้องเป็นแบบห้องสมุดประมาณนี้นะครับเนาะนี่ โปรดช่วยฉันเตรียมชุดเดรสแบบเรียบๆ ฉันจะไปห้องสมุดเพื่อใช้เวลาในช่วงบ่าย โอ้โหจะมิเชลจะไปห้องสมุดครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแต่งหน้าแถมเตรียมชุดให้มิเชลไปห้องสมุด มา โอเค เราจะทำให้มิเชลไปห้องสมุดได้แบบสวยๆแบบเข้าไปปุ๊บเนี่ย ผู้ชายมองเลยเราทำยังไงดูมาดูกันนะครับ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ step ที่1นะครับ ปรับผิวให้เรียบเนียนนะครับนี่ครับนี่คือหน้าตาของมิเชลครับผู้หญิงแบบหน้าตาบ้านๆคนหนึ่งครับแบบเพิ่งตื่นนอนนะเพิ่งตื่นนอน มองตามทำไมฮะมองมิเชลมองตามกลัวโดนจิ้มเหรอจิ้มจมูกได้ไหม <laughs> นะครับนะครับ ก็มิเชลหน้าตาบ้านๆเพิ่งตื่นนอนครับยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรครับก็นะเรามาจัดการกัน โอ้โหมีเสียงด้วย ขั้นแรกนะครับเนื่องจากมิเชลมีสิวอยู่ 3 เม็ดครับเราก็ต้อง บีบสิวออกก่อนนะครับด้วยอุปกรณ์นี้ครับจิ้มสิวให้แตกแล้วก็บีบสิวออกมานะครับนี่ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ดูแลผิวโดยการ อันนี้อะไรวะ Mask off Face อ๋อเป็นมาร์กหน้านั่นเองท่านผู้ชมครับมา เราก็ต้องมาร์กหน้าเรียกว่า ดูดสิวเสี้ยนออกใช่ไหมแล้วก็ทำให้สิวมันผิวมัน กระจ่างใสงี้หรือเปล่าฮะมาร์กหน้าใช่ปะ ไม่แน่ใจนะสำหรับผู้หญิง ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะผู้หญิงแบบเยอะมากอะของใช้เขาอะนะครับส่วนเราผู้ชายก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ มาร์กออกปั๊บนี่หน้าใสแล้วครับมิเชลหน้าใสแล้วพอแล้วไหมมิเชลไปงี้เลยแล้วกันห้องสมุดนี่ <laughs> ปิดตำหนินะครับ อันนี้เลย Foundation นะครับ SPF 50บวก PA บวกบวกบวกครับอ๋อก็เป็น คล้ายๆว่ารองพื้นเนี่ยไม่ใช่ Foundation นะครับ Foundation รองพื้นแล้วก็ผสมกันแดดด้วยนะครับนะ ก็ทา รองพื้นทารองพื้นนะครับปึ๊บนี่มิเชลสวยแล้ว แค่นี้ก็พอละมั้งนะครับ powder powder แป้งใช่ไหม ทาแป้งให้มิเชลหน่อยครับปัดแก้มปัดแก้มครับปัดแก้มเชฟเชฟปัดตะผากด้วย เชฟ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 ปัดปัดปัดให้หมดเลยปัดจมูกเนี่ยโอเค อันนี้น่าจะเป็นสีออก เนื้อเนื้อป่ะสีเนื้อป่ะนะครับเสร็จแล้วเราก็มาปัดด้วยสีขาวสักทีนึง น่าจะใช่แล้วมั้งเนาะ ไม่แน่ใจนะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับกว่าผู้หญิงจะสวยได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ โหยนี่ก็สวยแล้วเนี่ยนี่เป็น โอ้โหถ้าเจออย่างนี้นี่ก็โอเคแล้วนะ ดีกว่าตอนแรกเยอะเลยนะพี่ครับ มา อ่ะลืมบอกไปเก็บทีนี้โฆษณาเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ปิดเสียงซะ โฆษณาเยอะมากครับโคตรเยอะเลยครับ step 3ครับปรับโครงจมูก สังเกตดูครับว่ามิเชลนะครับตอนนี้จมูกไม่มีครับจมูกแบน เราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ ไปเพิ่มจมูกให้มิเชลแงบ แงบนี่ มีจมูกขึ้นมาทันทีครับ แต่งสันด้วย ดูครับ โอ้โห นี่เป็นมหัศจรรย์ของการแต่งหน้าครับผู้หญิงสามารถมีจมูกได้ด้วยการแต่งหน้าครับ ปัดแก้มสไตล์ apple cheek ไปห้องสมุดใช่ไหม ห้องสมุดเหรอเอาเบาๆก็พอ เอาก็ถ้าอยากได้เบาๆก็ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งครับอ่ะ <laughs> ทำไม TikTok เล่นอะไร แมวพริก แมวแล้วก็พริกพริกโอ้เหมือนพริกจริงๆเลย โอเคครับ ครับ มาปัดแก้มให้มิเชลนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยจะไปห้องสมุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่งเบาๆแต่งเบาๆไม่ต้องไปแต่งอะไรแบบให้มันหวือหวามากก็ได้ครับอ่ะ โอเคครับ ได้คะแนนนี่67คะแนนนี่เหรอก็พอได้มั้งเนาะ นะมิเชลอย่าคิดมากนะมิเชล ต่อไปครับเป็นการทำตาสองชั้นครับผู้หญิงสามารถเสกตาสองชั้นได้ด้วยการใช้อุปกรณ์ชนิดนี้ครับ เมะเข้าไป <laughs> อยู่ดีๆก็มีตาสองชั้นครับ ไม่รู้มันคืออุปกรณ์อะไรครับแต่มันสามารถทำได้ไหมเป็นคนละคนละเห็นไหมเป็นคนละคนละนะ ต่อไปแต่งสีดวงตา ไปห้องสมุดเหรอ ก็ต้องเอาเป็นสีแบบสีอย่างนี้ไหมจะได้อ่านหนังสือสบายๆหน่อยไหม หรือเบสได้ไหม เบสเลยเบส สีดำเลยกว่าธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวไปเอาไปปุ๊บ ใส่เข้าไปปั๊บนี่ครับใส่คอนแทคครับเรียบร้อย เลนโอ้โหเลน 100% ครับ 100% อ๋อหรือเบสโฆษณาไหมอะ หรือเบสมันจะได้คะแนนเยอะว่ะฮะ ตกแต่งเปลือกตาครับ step ที่5เราเอาเบสไหมเราลองเอาเบสไหมเนี่ยมันก็ต้องอ่อนๆแหละไปห้องสมุดอ่ะมาดูโฆษณา แต่แล้วมาดู นี่เกมนี้ก็น่าเล่นนะครับเมื่อวาน เลือกดูอยู่ จริงๆก็น่าเล่นนะ แต่ว่า เอ๊ะมันอาจจะยาวสักหน่อยก็เลย เก็บไว้ก่อน ยังไม่เล่น แต่จำไว้นะ เวทมนต์เป็นสิ่งที่ใช้เพื่อมนุษย์เท่านั้น นั่นนั่นนั่นนะครับ <laughs> แม่มันเสียเวลาดูโฆษณาเหลือเกินนะคุณผู้ชมครับ มาครับแต่งเปลือกตาครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้ มันต้องแต่งข้างล่างด้วยเหรอ เอามันนึกว่าแต่แค่เปลือกตาข้างบนต้องแต่งข้างล่างอย่างนี้ด้วยเหรอโอเคมา ปุ๊บจ้าโอ้โหดูครับแต่งเปลือกตาให้กับมิเชล ว้าวปั๊บ โอ้โห ดวงตาเธอช่างสุดยอดเหลือเกินครับ ปึ๊บทำอะไรต่อเพิ่มความรู้สึกให้ดวงตาฮะ อ๋อกรีดอายไลเนอร์ ก็ไปห้องสมุดก็ อันนี้ก็พอมั้ง ใช่ไหมเฉียวๆหน่อย อายไลเนอร์ครับอายไลเนอร์เว็บนี่ครับโอ้โห เอ๊ะทำไมมันขีดข้างๆไม่ได้จะมองตามทำไมวะมิเชลจะมองตามทำไม คือถ้าเราเลือก best เนี่ยผมว่ามันน่าจะได้100คะแนนแต่นี่เราไม่ได้เลือก best ไง แค่ว่าไม่น่าจะได้100คะแนน สัก70ถึงไหม อายไลเนอร์ได้55 53ใช่ไหมไม่จริงๆน่าจะเลือก best เนาะแบบดูโฆษณาไปเลยกันเนาะอ่ะโอเค ต่อไปครับประกายของดวงตาครับ เราอยากได้100คะแนนเราเลือก best ดีกว่าดูโฆษณาแป๊บนึงครับ โอ้โหรอบนี้ดาว30วินะครับ ก็สังเกตดูเวลาข้างบนนะครับตอนนี้ผมอัดเกมอยู่ช่วงประมาณเวลา6 โมงกว่าๆเกือบจะทุ่มเนาะเสียงหน้าบ้านก็ยังแบบเยอะแยะไปหมดเลยเสียงรถเสียงคนเยอะแยะหมดเลย ว่าแล้วรถก็ผ่านมาครับ <laughs> คือตอนดึกมีภารกิจไงเราต้องอัดช่วงนี้นะครับนะ ดูโฆษณานานเหลือเกิน30 วิเนี่ย แต่เกมน่าเล่นนะเนี่ย เมจิกเนี่ย โอเคครบแล้วครับ นี่ครับ ทำอะไรวะอ๋อหนีบขนตาแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ปัดขนตาขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร สักอย่างเลยแหละ อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้มีขนตาครับแล้วก็ปัดขึ้น โอ้โห เห็นไหม100%ครับ100%ครับขอแค่เลือก best แค่นั้น
Galaxy C43
อะไรนักหนาโฆษณา <laughs> บอกแล้วคลิปนี้โฆษณาเยอะมากครับ ปึ๊บปิดที่ลูกปิด เสร็จสิ้น ต่อไปครับแก้ไขทรงคิ้วครับ โอ้โห เราก็เลือก best เหมือนเดิมแล้วกันเนาะจะได้แบบ best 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 ไงออกมาสวยหรูเลยครับ
If the world was ending, you come over, you come over and you stay Tonight, would you love me for the hell of it?
ถ้าแอปนี้ Star Maker นี่มีเพลงไทยก็น่าเล่นอยู่นะ ไม่รู้มีเปล่า <laughs> ก็ดูโฆษณาอีกแล้วครับ ดูโฆษณาก็จนอิ่มครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> 1 ทุ่มแล้วตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้วครับ เสียงก็ยังดังอยู่ครับ แต่งทรงคิ้วครับ ครับ ผู้หญิงเวลาไม่มีคิ้วนะครับก็จะแต่งคิ้วแบบนี้ครับนี่เขาก็จะเขียนคิ้วครับสังเกตว่าผู้หญิงคิ้วจะเข้มเข้มนะครับ บางคนนะบางคนคิ้วจะเข้มมากเลยครับ เรียกว่าอะไรนะสัก3 มิติ6 มิติอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับ บางคนก็คิ้วเข้มจนแบบนึกว่าปลิงเกาะนะครับ <laughs> แต่ก็นะก็มันเป็นเรียกว่าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็เป็นความสวยของผู้หญิงแต่ละคนเหมือนกันนะครับ ก็เราก็ต้องชื่นชมเขาแหละนะครับเขาอุตส่าห์ทำมาให้สวยให้เราดูนะครับ นี่ครับ ทำไมหน้าตามิเชลดูหมองๆนะดูแบบ ยังไม่ยิ้มแย้มนะยังไม่เสร็จใช่ไหมล่ะได้ได้ได้ ต่อไปครับตกแต่งทรงริมฝีปาก อ่ะเหมือนเดิมว่าเราก็เลือก best อีกแล้วครับ <laughs> ดูโฆษณาอีกแล้วครับ
Dress yourself up for a date.
ไม่ใช่สิปิดเสียงตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเกมนี้ก็น่าเล่นป่ะเนี่ย เกมอะไรเนี่ย ว่าเดี๋ยวเราหาเกมแต่งตัวแต่งหน้าเล่นดีกว่านะ <laughs> น่าจะแบบคล้ายๆว่า ลอง ความสามารถตัวเองอะว่าเราสามารถแต่งตัวได้ดีแค่ไหนให้คนอื่นได้ดีแค่ไหนอะเหมือนเราเป็น ดีไซเนอร์เป็นแบบช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยไหมนะ แต่นี่ก็เลือกตามเขาไง เขาบอกอันไหน best เอาอันนั้นแหละครับมาทาลิปกัน ว้าว สุดยอดไปเลยนี่มิเชลยิ้มแล้วครับ โอ้โห 100%แน่นอนยังไงก็ร้อยอยู่ครับเลือก best มานะครับ ต่อไปจับคู่ทรงผมนะครับ มีให้เลือกหลายทรงครับ อยากจัดทรงนี้เหลือเกิน เสียดายมันไม่ใช่สีดำ best เหรออ่ะ best best ก็ best เอาดูอีกเอา <laughs> ขยันดูโฆษณาเหลือเกินครับเนี่ยเพื่อความสวยของมิเชลไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกทำให้มันดูดีที่สุดนะครับมา แต่ตอนนี้มิเชลอย่างที่ผู้ชมเห็นนะก็คือ จากผู้หญิงบ้านๆตื่นมามีสิว3 เม็ดหน้าหมองๆตอนนี้แบบสวยมากแล้วนะสวยมากแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ เอาให้ถึงที่สุดนะครับ ปุ่มปิดอยู่ไหนอยู่นี่ โอ้โหมิเชลแต่ผมว่าทรงนี้ไม่ work นะ ว่าทรงนี้ work กว่านะ ใช่ไหม work ไหมผมพี่ชมว่า work ไหมไปห้องสมุด หรือไปห้องสมุดจะต้องไปแบบเนิร์ดๆหน่อย อันนี้มันอาจจะเฉี่ยวไปห้องสมุดเอาเนิร์ดๆก็ได้เนี่ยแบบเนิร์ดๆหน่อยไปห้องสมุดเนาะโอเค นี่ครับแล้วก็เสื้อผ้าครับ งงต้องชุดนักเรียนอยู่แล้วครับไปห้องสมุดนะครับโอ้โหไม่ต้องถามเลยครับ เราใส่ชุดนักเรียนกันดีกว่าครับมา เรา เอ๊ะ อันนี้มันเกมเหมือนเกม ที่ผม อัปโหลดไว้ ของวันพรุ่งนี้วันพุธ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่คนละแบบคนละแบบ อันนี้มันเกมร้านอาหาร ที่ผมเอาไว้ทิ้งพรุ่งนี้มันคนละอัน นะครับ นี่ครับเป็นชุดนักเรียนแล้วครับสำหรับมิเชลนะครับ ทรงผมครับ เสื้อผ้า 100%ปั๊บ โอ้นอ <laughs> ปิด โอ้โห มีจัดเครื่องประดับด้วยเหรอ ก็ต้องเป็น หมวก นี่ไปห้องสมุดก็ต้องใส่หมวกแบบนี้เนี่ย เครื่องประดับเหรอ ไปห้องสมุดแล้วก็ต้องเรียบร้อยนิดนึงก็ใส่ธรรมดา นี่ ที่สร้อยคอเหรอ ไม่ใส่ได้ไหมไปห้องสมุดไม่ใส่แล้วกัน อันนี้อะไรวะ อุ้ย คือยังวะ คืออะไรวะ ไปไหนแล้ว นี่คืออะไร ไม่ใส่ก็ได้มั้ง นะครับ ก็ไปห้องสมุดเหรอ ไม่ใส่ละไปแบบเรียบๆเฮ้ย55 คะแนน น้อยจุงนะครับ ช่วงเวลาประทับใจครับ ถ่ายรูปครับ แชะ นี่ โอ้โห จับคู่ได้ 87% ครับนะเรียบร้อยมิเชลบอกว้าว ฉันชอบรูปแบบนี้ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ สวยไหม แล้วนี่มาจากไหนเนี่ยเจียเออนี่มายังไงนี่ เดี๋ยว เจ้ามายังไง เดี๋ยว อะไรวะ มายังไงวะ นี่ก็13 เมตรเหมือนกันเลยเดี๋ยวจะเพิ่งเจียเออจะเพิ่งเดี๋ยวก่อน กลับไปดูมิเชลก่อน นี่ครับ มิเชลครับ อันนี้ลุคแรกที่แต่งตอนที่ไลฟ์นะครับ แบบ เหมือนแพนเค้กอะรู้สึกเหมือนแพนเค้กเขมนิจเลยอะ นะครับส่วนนี้ลุคที่เราแต่งเนี่ยไปห้องสมุด ก็ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ คือเราสามารถทำให้ผู้หญิง บ้านๆคนหนึ่งนะครับ หน้าตาแบบดูบ้านๆอะไรแบบสิวมันขึ้นอย่างเงี้ยสามารถทำให้เป็นอย่างนี้ได้นะครับ เรียกว่าฝีมือเฟคอัพเราก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือว่า ผู้หญิงอะนะครับเนี่ยดูนี่ ผู้หญิงนะครับ เวลาเขาแต่งหน้าเนี่ยเขาแบบ ใช้เวลานานมากนะครับ บางคนใช้เวลาแบบ เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่งมาแล้วแบบสวยมากๆนะครับ ก็คือนี่แหละครับเขา ใช้เวลาแบบนี้นี่เองครับ กว่าเขาจะแต่งหน้าจะทาจิ้มสิวรองพื้นทาแป้งทาลิปทำตาทำปาก ทำผมเสื้อผ้า นี่แหละครับ คือไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมผู้หญิงใช้เวลานานมาก แต่ว่าเขาก็ทำออกมาได้สวยมากครับ เรียกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ แต่ว่า อย่างที่เดี๋ยวนี้เขาแซวกันเนาะว่า อย่าให้ล้างหน้านะ พอล้างหน้าปุ๊บ คุณจะเห็นคนอีกคนหนึ่งขึ้นมาทันทีนะครับ เหมือนผู้หญิงท้ากันอะผู้หญิงท้ากันล้างหน้าแข่งกันหรือเปล่าล้างหน้าแข่งกันหรือเปล่าเงี้ย คือแบบบางคนหน้าสดก็แบบใครอะอย่างเงี้ยเลยนะครับนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแต่งอีกสักคนหนึ่งแบบเอาเร็วๆแล้วกันเนาะ ก็เรายังเป็นที่ผู้หญิงกับคนสุดท้ายแล้วกันนะครับ จะแต่งแบบเร็วๆแล้วกันจะไม่ดูโฆษณาละ ลิซ่าเลยเหรอโอ้โหแบ็คพิงค์หรือเปล่าเนี่ย มา ยินดีต้อนรับสู่ Master Makeup ครับ คุณเป็นช่างแต่งหน้าที่ดังที่สุดใช่ไหม ฉันได้ยินว่าคุณมีทักษะการแต่งหน้าที่ perfect ขอบคุณมากแขกของฉัน ฉันสามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างครับ ว่าแล้วลิซ่าก็ส่งรูปท่านไนท์คลับมาครับ นี่ ฉันมีปาร์ตี้ในค็อกเทลบาร์เย็นนี้ แต่ฉันไม่รู้จะแต่งหน้าอย่างไรสำหรับสิ่งนี้นะครับ สิ่งนั้นนี่โอเคมา เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าให้ลิซ่าแบบว่า โอ้โห หน้าตาลิซ่า คือแบบ อะไรวะ แต่งคิ้วอ่ะแต่งคิ้วก่อน ตัดคิ้วออกเลยเหรอโบโอ้โห นะครับอ่ะ ขั้นแรกเรามาแต่งหน้า เรามาทำให้ลิซ่าเป็นคนกันนะครับตอนนี้ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับดีกว่า คือลิซ่าดูไม่ได้นะสภาพแบบเพิ่งตื่นนอนดูไม่ได้แล้วครับ มาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำหรับลิซ่าเราจะไปแบบเร็วๆนะครับเร็วๆครับ ลอกหน้าออก ลิซ่าเริ่มเป็นคนแล้วครับ มานะครับ ปกปิดตำนี้ปิด ปิดอ่ะปิด โอเค ทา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  สวยแล้วสวยแล้ว เร็วเร็วเร็วใช่ใช่ มีแก้มลิซ่ามีแก้มแล้ว มีเศษอีกเหรอหน้าผากด้วยเหรอ เรามาดูว่าลิซ่าจะแต่งมานั้นจะสวยหรือเปล่านะครับอ่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะนี่ครับหน้าใสแล้วลิซ่าสวยแล้วครับ เรียบร้อย ตอนนี้ลิซ่าไม่มีคิ้วแล้วก็ไม่มีตา ไม่ใช่ไม่มีตาเนี่ยไม่มี ลิซ่าเป็นคนตาชั้นเดียวเออใช่ใช่ตาชั้นเดียวไม่ใช่ไม่มีตา ตอนนี้ลิซ่ามีตาชั้นเดียวนะ แล้วก็ยังไม่มีคิ้วด้วยเรามาดูกันว่าลิซ่าจะมีคิ้วยังไงนะครับ เสริมจมูกครับ นี่คือขั้นตอนปกติของผู้หญิงเลยหรือเปล่า อาจจะเป็นขั้นตอนปกติของการทำอะไรก็ได้นะครับ เอานี้อันนี้นะครับ ขั้นตอนปกติของการเรียกว่า แต่งหน้าของผู้หญิงครับตามลำดับนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้า เม ไปแต่งหน้ายังไงเป็นอย่างนั้นได้อ่ะ ทำตาสองชั้นให้ลิซ่าครับลิซ่านี่ครับมีตาสองชั้นแล้วครับสูตรเดิมนะครับสูตรเดิม เสร็จแล้ว ไนท์ขับใช่ไหม ไนท์ขับสีเขียวดีกว่า สีเขียวสีเขียว นี่ไปไนท์ขับต้องสีเขียวเลยเท่ดิ นี่แฟบนี่มันไงล่ะ ยังนึกว่าจะได้คะแนนน้อยลง โฆษณายังเข้าอยู่โฆษณาก็ยังเข้าอยู่นะครับ ปั๊บ ไปต่อไปครับตกแต่งเปลือกตาครับ อ๋อไปกลางคืนใช่ไหมงั้นเอานี่แล้วกัน จริงๆเบสเนี่ยใช่เลยแหละเพราะว่ามันต้องแบบไปไนท์คลับใช่ไหมมันจะต้องแบบ สีสันแบบ ให้มันแบบ กลางคืนกลางคืนหน่อยแต่ว่าเราไม่เอาแล้วกัน เราจะแค่นี้พอนะครับ เราแต่งสองข้างเหมือนกันได้ไหม <laughs> เออนะจริงก็น่าลองนะ แค่นี้ก็สวยแล้ว ก็ต้องดูทุกอันเลยเหรอโฆษณาโอ้โหไม่ดูไม่ได้เหรอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็
LINE Webtoon 슈퍼 캐스팅
ไม่คิด
BTS.
อ่ะอุตส่าห์จะแต่งแบบเร็วๆนั้นจะต้องดูโฆษณาซะอย่างนั้น เรามาดูกันว่าเราจะทำให้ลิซ่าไปไนท์คลับแล้ว เขาจะถูกผู้ชายมาตามรุมล้อมหรือไม่นะครับ แต่เราไม่ได้เลือกแบบ base แบบหลายอันไงเราเลือกแบบธรรมดาธรรมดาหลายอันคิดว่าอาจจะแบบแค่มองแต่แบบไม่ได้มารุมล้อมนะครับ1 0โฆษณานานแท้ เอาละอันนี้เบสมา โอ้โหดูครับกรีดโอ้โห สุดยอด ดูดิ ดูครับกว่าผู้หญิงจะกรีดอายไลเนอร์ได้แต่ละทีนี่เขากรีดยังไงของเขาเนี่ยเอาจริงนะในชีวิตจริงอ่ะเขากรีดยังไง น่าสนใจนะ โอ้โห สุดๆนะครับ นะโอเคพอได้ครับ ก็อันนี้แหละนะครับก็เอ้ยมี base ได้นี่โอเค base ได้แล้วกันนะ base เอา base ไป แป๊บแป๊บปั๊บ ปัดปัดปัด คราวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับ เนื่องจากเราไม่ใช่ช่างแต่งหน้าเนาะแล้ว เป็นผู้ชายด้วยก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกคือเคยเห็นนะแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรครับเรียกไม่ถูกว้าว สายตาแบบเด็ดมาก
Galaxy C4
โอ้ยโน จะโฆษณาเล่นตั้งนานนี่ ปึ๊บ ต่อไปอะไร ปากว่าแกทรงคิ้ว เอาทรง ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเอาเข้มไปแล้วกันอะ <laughs> ชุบฟึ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 บ แต่คิ้วสองอันเหมือนกันได้ไหม <laughs> อย่าเลยเดี๋ยวลิซ่าแบบอะไรเนี่ยนะ โอเค ก็พอได้เนาะ ปาก ต้องกลางคืนอย่างนี้ไหมไม่อะเราแต่งชมพูไป <laughs> แต่งเหมือนไปห้องสมุดเลยนี่แต่งเหมือนไปทำงานนะ เอ้ยก็สวยอยู่นะเว้ย <laughs> คะแนนน้อยมากเลยคุณผู้ชมครับ ทรงผมครับทรงผม ต้องดูทุกอันเลยเหรอ โอ้ยไม่อยากจะดูเลยอะ เบสนะ แล้วก็เล่นทรงผมลิซ่าแล้วกันเพราะลิซ่ารู้สึกว่าลิซ่าก็ใช้ไว้ทรงนี้ใช่ไหมทรงหน้าม้าถ้าจะไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมครับลิซ่าแบ็คพิงค์อะนะ เดี๋ยวต้องหาเกมแต่งตัวมาเล่นจริงๆแล้วล่ะรู้สึกสนุกดี9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เนี่ยทรงลิซ่าเลยแหละใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดทรงลิซ่าเลยทรงนี้นะครับ ไปไปมามาทำไมเราใช้เวลาเยอะเหลือเกินนะเกมนี้ใส่สีขาวก็ได้ นี่เสื้อขาดขาดด้วยครับ อะไรวะเสื้อขาดขาดเนี่ยนะ what ก็ไปเที่ยวกลางคืนใช่ไหม เอาอะไรดีวะ อันนี้ไหม อันนี้แหละไปเที่ยวกลางคืนเนาะ อันนี้ดิปาร์ตี้ดิ กลางคืนมันต้องอันนี้ป่ะ มา จริงๆมันเข้าเซตเหมือนกันเนี่ยเซตคริสต์มาสไงใช่ใช่ เอาสิเอา <laughs> กลางคืนกลางคืน มันต้องอันนี้ดิ มันคืออะไรวะ ใส่นั่นเดียวด้วยเหรอ คือยังวะ ใส่ตรงไหนวะตรงนี้เหรอได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ได้เรื่อง <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป ช่วยนิ่งนะครับ 74% แต่ท่านผู้ชมคิดดูว่า อย่างน้อยๆนะครับก็เปลี่ยนจากผู้หญิงแบบหน้าตาแบบธรรมดาธรรมดาที่แบบดูไม่ได้ดูไม่ดีไม่อย่าเรียกว่าดูไม่ได้ดูไม่ค่อยดีนะครับ ลิซ่าบอก ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับลุคนี้ <laughs> อย่าว่าลิซ่าไม่แน่ใจเลยคนแต่งก็ไม่แน่ใจนี่เองจะไปปาร์ตี้จริงเหรอ ขอโทษลิซ่าขอโทษนะครับขอโทษจริงนะครับอ่ะ ก็ เนี่ยครับก็คืออย่างที่บอกคือสามารถแต่งจากคนหน้าตาธรรมดาธรรมดาหน้าตาบ้านๆแบบอยู่บ้านนะครับแต่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาแบบสวย ระดับนี้ได้ครับแต่จริงๆมันสวยได้กว่านี้แหละแต่ผมแต่งไม่เป็นเองแหละนะครับก็เลยได้แค่นี้มาแค่นี้ แต่ก็เรียกว่า ผู้หญิงนะครับคู่กับการแต่งหน้าแต่งตัวจริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาผู้หญิงจะไปไหนก็ บอกเขาแต่เนิ่นๆให้เขามีเวลาเตรียมตัวเยอะๆสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับเนาะจะได้เวลาเจอกันจะได้ผู้หญิงสวยๆจะได้พาไปเดินไปไหนมาไหนได้แบบโอ้โหเนี่ยฉันเดินกับคนสวยนะเงี้ยนะครับนะ อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปเปลี่ยนคนธรรมดาเป็นนางฟ้านะครับ เปลี่ยนได้คนเดียวด้วยแหละ เปลี่ยนได้คนเดียวด้วยนะครับคนนี้ส่วนที่เหลือยังไม่ได้นะครับยังหาทางยังไม่ได้ครับอ่ะก็โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยาวแล้วครับคลิปนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะโอ้โห20 นาทีแล้วเนี่ยเกือบถึงแล้วแหละนะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมการเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเป็นนางฟ้านะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ